เออเออไอ้โฮกจับใครได้อะโฮกหมอแน่เลย จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปตาม
จับไปหน่อยจับหนักๆจัดหนักๆหน่อย
ถ้าผมช็อตถ้าผมช็อต
มึงดูมึงดูการแต่งตัวแล้วมึง
จะเจอพี่เฟี้ยวง่ายเลยครับ
ตายเสื้อขาวไหม
สามารถเจอได้ในสตรีม
เจม
จับคนป่าแล้วก็คาสิโนรู้สึกว่าจะมีบ้านกูบ้านเดียวใช่ไหมที่ได้คาสิโนที่
โอเคนี่ครับพี่เฟี้ยว
ไปกันคาสิโนไปครับ
ศูนย์แปดห้า
เออใช่ผมก็โผล่
ได้เหรอ
ปกติคือถ้าถ้าตีใช่ไหมผมผมมา warp warp จะมาตรงเนี้ย
กูไปกด กูไปกด
เออไปเร็ว
มีเตียงไหนว่างบ้างวะข้ามถนนอะไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลมีที่ว่างอยู่เดี๋ยวพี่ไปนอน
เสื้อบอลแน่นอน
เออโรงพยาบาลโรงพยาบาลเออดี
โรงพยาบาล เปิดหมายแล้วใช่ผมปรับปรับปรุงมา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้โรงพยาบาลไม่อยู่ใกล้
ตอนนี้พี่อยู่ที่ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้ยฮัลโหล
อ้าวก็ได้เล่นดิอย่าเล่นจากมาเลยครับผมเข้ามาเลย คีดอนเด
เอามาห้าพอ
ห้า
คิดว่ารวยเหรอฮะ
ไม่
นั่นแหละ ผมผมรวยมากเลยไม่มาตอนเนี้ย
ไหนวะเนี่ย นี่
ผมว่ามันเฟ้อไปว่ะคาสิโนอ่ะไอ้ว่ามันเยอะไปว่ะ
หาเลย
เออก็รวยไปดีรวยอ่ะ
ผมมียี่สิบแปดเช็คนะตอนนี้
ทำไม
ตัวมันตายแล้วมันก็โดดโดด
ที่ร้านชานมไข่มุก
อ่าตี
รีบอย่างเหี้ยมัดตัวตำรวจไปเอ้ยดัดมัดตัวเขาไม่ได้หรอก
จะให้เล่นแบบอะไรอ่ะ
มัดตัวยากว่ะลูกเนี้ยมัดตัวยากจริงๆว่ะ
โอ้โหมือลั่นอะไรเงี้ย โอ้ยมันง่ายไปอ่ะ
ไม่เว้ยมันไม่มันยากมากเลยเว้ยสิไม่ใช่ละคีวีคีวีโป เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะคนคนเต็มไหมครับพี่คนไม่เต็มครับผม
น่าทานเลยมัน
เลยครับคุณบอย
ขอเข้าไปที่หนึ่งก่อน
เฮ้ยจะปล่อย
ทำไมเกิด ไม่สนใจเลยพี่เฟียว
หลักฐานมัดตัวไม่พอ
มึงก็วิ่งกัน ไปเอาตังค์มาโชโก้ดีกว่าเว้ย
เจอกันต่อพรุ่งนี้เนาะ มีตังค์เท่าไหร่
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ปิดที่
มาใช้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไอ้นนท์ไอ้
ไม่รู้ว่าจะ
อ่ะพี่บอย
นนท์ติดใจว่ะไอ้นนท์ติดใจ
เลิกกันเฟียวครับ
อะไรเอ้ยผมอยู่นะเอ
เอาไม่เป็นของฉัน
อเอออะไรเนี่ย โอ้
นี่
ฮะ
โอเคมารักษา หายละ
เฮ้ย
อะไรวะ
ทุน
ยี่สิบเช็คเลยเหรอ
ไม่กูโม้ทำไมวะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ดู
โอ้โหไอ้เหี้ยลงตรงน้ำต่ำเลยเอ้ยโอ้ลงไม่ถึงทะลุรั้วไม่ได้
ยิงข้ามแพงวะยิงข้ามแพงวะ ย้อยย้อย
พี่ยิงได้ป่ะด่วนเลยด่วนเลยอย่าเป็นหมอเถื่อนนะมึงอะ ไปเวลาคนใช้ไปวับไปเกิดในคอนโดมึงหมดเลย ไอ้จุดคนวับไปอ่ะ
กัญชาเหรอ
ใช่เหรอพี่บอยไปนอนตรงนั้นอ่ะ
เออ
มันจะต้อง
เปลี่ยนไปเกิดโรงพยาบาลแล้วไปนอนโรงพยาบาลแล้ว
ใช่ใช่พี่ไปนอนโรงพยาบาลมา
เดี๋ยวนู
ติดกันเลยของไป
ระวังนุชจะติดที่บ้าน
เดี๋ยวผมตัวไปกินข้าวทุกคนวันนี้ขอบ
คลิปนี้วันนี้ครับเรานำมาเจอพี่เฟียวครับพี่เฟียวแขกรับเชิญนะครับ เดี๋ยวปิดคลิปกันเลย